สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับอู่ TK Auto ซอยรามอินทราหนึ่งร้อยเก้านะครับ วันนี้พามาดูเคสงาน Captiva C หนึ่งสี่ศูนย์ ดีเซล งานโอเวอร์ฮอนฝาสูบนะครับ อันนี้ก็คือชุด ท่อนล่างนะครับท่อนล่างเสื้อสูบลูกสูบผมขัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูฝาสูบครับ ฝาสูบส่งลงกลึง test รั่ว นะครับ test test น้ำอัดน้ำเรียบร้อยไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ส่วนวาล์ว ไอดีไอเสียใช้ของเดิม นะครับเปลี่ยน หมวกวาล์วใหม่สิบหกตัว หลอดวาล์วบ่าวาล์วไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ของเดิม ส่วน ลงกลึงแจ้งมาว่าปาดฝาลงไปเนี่ยนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ศูนย์จุดหนึ่ง มิลก็ นิดเดียวครับ นิดเดียวไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งมิลอ่ะไม่ถึงครึ่งมิลอ่ะถ้าครึ่งมิลมัน ศูนย์จุดห้า อันนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือล้างไปนิดเดียว ประเก็นเดิม เอ่อประเก็นตัวนี้ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับประประเก็นเดิมมันจะมีตัวหนึ่งร่องกับ หนึ่งร่องสองร่องอันนี้คือร่องมันนะครับดู ดูง่ายๆอันนี้ของแท้นะครับ สองร่อง อันนี้คือสองร่องมันจะมีสามร่องอีกอันนึงผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับของเดิม ติดรถมาจะเป็นหนึ่งร่องนะครับหนึ่งร่องความหนาของประเก็นมันก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า มิล อันนี้คือหนึ่งร่อง หนึ่งจุดศูนย์ห้า มิลเดิมๆติดรถจะเป็นแบบนี้นะครับ ของไอตัวสองร่องสองร่องก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้า มิล ถ้าเป็นสามร่องสามร่องจะเป็น หนึ่งจุดสองห้า มิล ฝาสูบคันนี้ใสใสมา ศูนย์จุดหนึ่ง ผมก็จะเพิ่ม เพิ่มประเก็นให้มันหนาขึ้นมาอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับก็คือจะใช้สองร่อง อะไรเป็นของแท้ทั้งหมดก็จะมีเปลี่ยน ประเก็นท่อรั่วไอเสีย ไอตัวโอลิงท่อรั่วไอดีนะครับ รางประคองโซ่รางดันโซ่ซ้ายขวา ส่วนโซ่ลูกค้าใช้ของเดิมนะครับ ชุดชุดโอลิงออยน้ำมันเครื่อง ซีลท้ายเครื่อง เอ่อประเก็น ท่อ อี จี อาร์ Cooler ซีลหน้าเครื่อง ประเก็นตัว อี จี อาร์ Cooler ตัวนี้ใช้เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ คันนี้เปลี่ยนตัวไฮดรอลิกวาล์วไปด้วยนะครับสิบหกตัวใช้ของแท้เลย ก็เดี๋ยวรอทำความสะอาดแล้วก็ ประกอบให้ลูกค้านะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สาม คันนี้นะครับที่ยก ยกเครื่องลงมา ทำฝาด้วยแล้วก็ โอเวอร์ฮอนเกียร์ด้วยนะครับ ทำหลายอย่างอยู่ ฝากไว้เป็นข้อมูลครับผมขอบคุณครับ วาร์ปมาเลยครับ เคสนี้ คันเปิดฝาสูบ แคปติว่า ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ดีเซล แล้วก็โอเวอร์ฮอนเกียร์ด้วยนะครับ ติดตั้ง ออย ออยเกียร์แยกจากหม้อน้ำเรียบร้อย ประกอบเรียบร้อย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำเติมเรียบร้อยน้ำมันโซล่าไล่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า หัวฉีดจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่า ไอ้คันนี้เวลาตอนถอดตอนถอดฝาสูบเนี่ย หัวฉีด มันจะแน่นมาก ต้องกระตุกออกสามหัวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าหัวฉีดมันจะล็อกหรือเปล่านะครับเพราะว่าจอดหลายวันอยู่คันนี้ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทกันดูนะครับ โอเค อ่าสตาร์ทแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เครื่องติดเรียบร้อย ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ หัวฉีดไม่ล็อกหัวฉีดไม่เป็นไร เครื่องเดินเรียบปกตินะครับ คันนี้ใส่ฝาออกไป ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ใส่ ประเก็น สองร่องนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประเก็นฝาสูบโอฮอนเกียร์เรียบร้อย ติดตั้งออยเกียร์แยกจากหม้อน้ำเรียบร้อย ก็เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียด วิ่งทดสอบอีกทีครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สาม ขอบคุณครับ